ความตึงเครียดบริเวณชายแดนกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง หลังจากมีรายงานว่า นายกรัฐมนตรีคนสำคัญของกัมพูชาแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการเคลื่อนไหวของฝ่ายไทย ในพื้นที่พิพาทส่งผลให้เขาออกคำสั่งให้กองทัพของตนเตรียมกำลังในลักษณะพร้อมรบเต็มรูปแบบการแสดงท่าทีเช่นนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนทันทีต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศซึ่งเปราะบางมาอยู่แล้วจากเหตุการณ์สะสมในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาด้านทางการไทยยังคงยืนกรานอย่างหนักแน่นว่าการเปิดด่านชายแดนจะไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความปลอดภัยยังไม่ถูกรับประกันฝ่ายความมั่นคงชี้ ห่อว่าการเปิดด่านท่ามกลางสถานการณ์ที่กัมพูชามีท่าทีแข็งกร้าวอาจเสี่ยงต่อประชาชนและผลประโยชน์ของชาติการคงจุดยืนเช่นนี้สะท้อนถึงความระมัดระวังของไทยในเชิงยุทธศาสตร์พร้อมพยายามหลีกเลี่ยงการยกระดับสู่ความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นในขณะเดียวกันการเคลื่อนกำลังของทหารกัมพูชาที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดสังเกตในหลายจุดใกล้พื้นที่ล่อแหลมสร้างความกังวลให้กับชาวบ้านฝั่งไทยที่หวั่นว่า เหตุปะทะอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย จึงเร่งเสริมกำลังลาดตระเวนติดตามความเคลื่อนไหวแบบใกล้ชิด และจัดการสื่อสารให้ประ ประชาชนเข้าใจสถานการณ์เพื่อลดความตระหนกสถานการณ์ล่าสุดสะท้อนว่าทั้งสองชาติยังต้องเผชิญความท้าทายอย่างมาก ในการรักษาสถานการณ์ให้คงที่แม้ไทยย้ำว่าตนต้องการหลีกเลี่ยงการปะทะแต่ก็ไม่อาจปล่อยผ่านการขยายกำลังของประเทศเพื่อนบ้านได้ง่ายๆความละเอียดอ่อนของพื้นที่ชายแดนทำให้การตัดสินใจทุกก้าวมีผลกระทบต่อความมั่นคงระดับชาติท้ายที่สุดสถานการณ์กำลังเดินหน้าเข้าสู่จุดที่ต้องใช้ทั้งความอดทนการเจรจาทางการทูตและการวางกำลังอย่างรอบคอบความหวังของประชาชนทั้งสองประเทศยังคงเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือไม่ต้องการเห็น ความขัดแย้งลุกลามแต่ทุกอย่างยังขึ้นอยู่กับท่าทีของผู้นำและการเคลื่อนไหวของกองทัพในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ความตึงเครียดบริเวณชายแดนกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังมีรายงานว่าผู้นำกัมพูชาแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการเคลื่อนไหวของฝ่ายไทย ในพื้นที่พิพาทการแสดงออกของเขานำมาสู่คำสั่งให้กองทัพของตนเตรียมกำลังในลักษณะพร้อมรบเต็มรูปแบบการเคลื่อนไหวดังกล่าวสร้างความตื่นตัวในระดับสูงต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศฝ่ายไทยยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะไม่เปิดด่านชายแดนในสถานการณ์ที่ความปลอดภัย ยังไม่มั่นคงเจ้าหน้าที่ความมั่นคงชี้ว่าการเปิดด่านในเวลานี้อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อประชาชนและผลประโยชน์ของชาติการคงจุดยืนของไทยสะท้อนถอ ถึงความระมัดระวังในเชิงยุทธศาสตร์และการหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้งขณะเดียวกันกำลังทหารกัมพูชาถูกเคลื่อนย้ายไปยังจุดสำคัญใกล้ชายแดนอย่างต่อเนื่องการเคลื่อนกำลังนี้สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านฝั่งไทย หน่วยงานความมั่นคงไทยจึงเร่งเสริมกำลังลาดตระเวนเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวการสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจสถานการณ์ถูกดำเนินการเพื่อป้องกันความตระหนกผู้นำไทยย้ำว่าประเทศต้องปกป้องผลประโยชน์ชาติแต่ยังคงต้องหลีกเลี่ยงการปะทะโดยไม่จำเป็นเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงระบุว่าการสอดส่องข้อมูลข่าวกรองมีความสำคัญมากการเอ เคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชาทำให้ไทยต้องเตรียมมาตรการรับมือแบบรอบด้านชาวบ้านหลายพื้นที่แสดงความกังวลต่อความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ปะทะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้เตรียมแผนอพยพ และมาตรการความปลอดภัยเบื้องต้นการเฝ้าระวังชายแดนไม่เพียงแต่เป็นหน้าที่ของทหารแต่ยังรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองการปฏิบัติการลาดตระเวนได้รับการเสริมกำลังด้วยเทคโนโลยีสอดแนมสมัยใหม่ไทยเน้นย้ำความพร้อมทางด้านยุทธศาสตร์โดยไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกในสังคมนักวิเคราะห์ชี้ว่าท่าทีของกัมพูชามีเป้าหมายกดดันไทยทางการเมืองและเศรษฐกิจการเจรจาทางการ ทูตยังคงเป็นช่องทางสำคัญในการลดความตึงเครียดอย่างไรก็ตามการตอบสนองของไทยยังคงแข็งกร้าวในเชิงแนวนโยบายผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าการเตรียมรับมือทุกสถานการณ์เป็นสิ่งจำเป็นการเพิ่มกำลังทหารทั้งสองฝ่ายสร้างภาพสะท้อนถึงความเปราะบางของชายแดนความเคลื่อนไหวเหล่านี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยประชาคมระหว่างประเทศไทยยืนยันว่าความสัมพันธ์กับกัมพูชายังคงเป็นมิตรภาพ แต่จะไม่ยอมให้ละเมิดอธิปไตยการฝึกซ้อมทหารและการวางกำลังกลายเป็นเรื่องปกติ ในช่วงนี้สื่อท้องถิ่นรายงานว่าชาวบ้านหลายคนเริ่มกักตุนสิ่งจำเป็นเพ คือความปลอดภัยความร่วมมือระหว่างกองทัพกับหน่วยงานพลเรือน ช่วยเสริมความมั่นคงให้ชายแดนการสื่อสารข้อมูลข่าวสารอย่างโปร่งใสยังคงเป็นกุญแจสำคัญทั้งสองฝ่ายต่างติดตามความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายอย่างต่อเนื่องนักการเมืองไทยย้ำว่าการตัดสินใจทุกขั้นตอนขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของชาติผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์เตือนว่าความตึงเครียดอาจยืดเยื้อหลายสัปดาห์ไทยใช้มาตรการผสมผสานระหว่างการทูตและกำลังทหารเพื่อรักษาสมดุลประชาชนในพื้นที่ชายแดนต่างหวังว่าความขัดแย้งจะไม่ลุกลามจนเกินควบคุมเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าทุกฝ่ายยังคงให้ ความสำคัญกับการป้องกันเหตุปะทะการประสานงานกับกองทัพภูมิภาคและตำรวจชายแดนเป็นไปอย่างใกล้ชิดการติดตั้งกล้องวงจรปิดและอุปกรณ์สอดแนมถูกเร่งดำเนินการไทยยังคงชูความเป็นกลางและความอดทนเป็นแนวทางหลัก ในการจัดการสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนครั้งนี้กลายเป็นบททดสอบสำคัญของนโยบายความมั่นคงไทยทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของไทยในการรักษาความสงบและปกป้องผลประโยชน์ชาติอย่างเข้มแข็ง